นี่อะไรครับเนี่ย พระปิดตาจัมโบ้หนึ่งเอานี่นี่หนึ่งเหรอฮะ
ตาจัมโบ้หนึ่ง หนึ่ง
มียันตรีนิสิงเห ใช่ไหมครับถ้าผมเดาไม่ผิด
ใช่ยันติสิงเห
ตรีนิสิงเหนะครับนี่
ออกปีสองหนึ่ง
ปีสองหนึ่งเนื้อขาวนี่เนื้อเกสรใช่ไหมครับ
ของเกสร
จุดเป็นจุดตายมีอันนี้มีขีดด้วยฮะนี่
อ่าเราจะไม่บอกจะบอกเขาสิ
ไม่บอกฮะไม่บอกนะมัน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 
อ่าห้ามบอกได้ เป็นการซื้อขายเอาได้
อ่านี่ก็คือเหมือนกับว่าเออนะฮะ คือมีตังก็มาซื้อได้นะครับนะไม่แพงอย่างที่คุณคิด
โหแพงมาก
แต่ก็แพงอย่างที่ผมคิดนั่นแหละ
แพงมาก
<laughs> นะครับ ไม่มีถูกนะอาจารย์นะ
ติดหนึ่งในห้า top สิบพระที่แพงสุด
แพงสุดนะขายดีนะ
ของเกสรสร้างน้อยอยู่ในหนึ่งในห้าเจ็ดองค์สร้าง
ห้าสิบห้าสิบเจ็ดองค์นะครับ
หนึ่งในห้าเจ็ดองค์
นะครับใครมีเงินก็มาซื้อนะฮะมาซื้อมาซื้อได้นะครับติดต่อค่าราคาหลักแสนนะครับ
ราคาหลักแสน
ติดต่อมา
ภาพนี้ไม่น่าหนีหกเจ็ดแสนน่าจะได้
หกเจ็ดแสนนะเอาละมึงเอ้ยงานนี้พี่น้องนะครับอ่า